เสียงไม่ได้ยินเลย
ยอมือ10 นิ้วกายเกี้ยวเกษา เปื่อนปีคู่บาตกเหนือออกใต้ ขอสาวัสดีตึงปีเอื้อยปีไอว่าตกเหนือออกใต้ว่าตึงหญิงตึงใจ ยอมือ10 นิ้วกายกิ้วเกสี ขออัญชุลีว่าอันลำดับลำพันในวันนี้แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 แผนการเรียนอังกฤษสังคม จากโรงเรียนลำปางกัลยาณี เขต
ครับ และสี่นะครับ ศึกษาการทำสื่อแผนพับนะครับ
ครับ และนิยามศัพท์เฉพาะของเรานะครับ มีทั้งหมด 2 คำด้วยกันครับ คือซิ่นตีนจกครับ ซิ่นตีนจกนะครับ จะมีหัวตัวและตีน ซึ่งเปรียบเสมือนคำที่กล่าวข้างต้นครับว่าผ้าผืนหนึ่งมีชีวิตเหมือนมนุษย์ครับ ก็เหมือนผ้าซิ่นตีนจกครับที่มีหัวตัวและตีนครับ ผ้าซิ่นตีนจกทำไมถึงเรียกว่าจก จกคือเชิงตีนครับที่มีการใช้มือทำนะครับ จกครับใช้กี่ใช้ขนเม่นนะครับ ในการควักเส้นด้ายขึ้นมาครับ และที่ทุกท่านเห็นนี่นะครับ คือผ้าซิ่นตีนจกลาย ขีดนารีรัตนราชกัญญาครับ อยู่ในห้องขอละกรครับ ซึ่งละกรไส้หมูครับ เป็นลายประจำจังหวัดลำปางด้วยกันครับ เนื่องจากลายละกรไส้หมูนะครับ อยู่ในโบราณสถานวัดวา
คลิปวิดีโอลงบนช่องทาง YouTube ช่อง 11 นนทวัฒน์ ชมภูกุลค่ะ 2นะคะ จัดทำแผนพับมอบให้ห้องสมุดค่ะ เฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกโรงเรียนลำปางกัลยาณี ตามที่รูปท่านได้ดูได้เลยค่ะ
ลายผ้าตีนจกเป็นมรดกสืบสาน ลายบะเก่าโบราณตำนานกล่าวอ้าง ตึงหมดรวดลายพันใดสรรสร้างบ่ได้บินบาง ยังมีปัจจุบัน ยังเมืองละกรไม่งามงอนได้ลังสรรค์พอลายแพร่พันธุ์ของโบราณก่อนกี้ หากเฮาบ่สืบสานจะหายไปตอนนี้ จากความฮักจากสายใย สู่อ้อมกอดฮักนี้ที่เมืองลำปาง จิตรกรรม ภาพล้านนา ภาพเขียนบนตุงข้าว วัด นาคตหลวง แม้ว่าเป็นการศึกษาค้นคว้าการนำเสนอ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้จากการค้นคว้าคือ การช่วยการสืบสานอนุรักษ์ สืบสานผ้าซิ่นตีนจกและวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ